ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้คุณครูบาอาจารย์จงมา ประคับประคองลูกหลานลูกหลานเฮ็ดอันใดลงไปก็ขอให้สำเร็จผลด้วยเทอญสาธุสาธุ
นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับและการสดๆนะครับที่ วัดบ้านปะขาวนะครับที่ตรงจุดนี้ก็คือเรือโบราณนะครับเรือโบราณนะครับซึ่ง นะครับทางวัดได้นำขึ้นมาไว้นะครับ เป็นเรือโบราณอายุประมาณ สองพัน ปีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ หมอธรรมอ๊อตนะครับจะมาทำพิธีนะครับขอเลขเด็ด นะครับขันน้ำมนต์ซึ่งเป็นการขอครั้งแรกนะครับเป็นการขอครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม นะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ กำลังนะครับ จัดเตรียมนะครับเครื่องเส้นไหว้ต่างๆ
สาธุเด้อเจ้าแม่ก็ดีบัดนี้ลูกหลานขอขมาคารวะลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ที่เอาขึ้นมาจังซี่ก็ดีบัดนี้ลูกหลานสิขอส่วนบุญส่วนกุศลนำบัดนี้ลูกหลานก็สิได้สร้างนาทำบุญหาขอให้เขาสามโตตรงๆเด้อ เจ้าแม่เอ้ยออกมาให้คักๆเบิ่งดูบัดนี้สาธุลูกมาขอ ลูกลูกบ่ได้มาข่มมางาเด้อลูกมาขอ สาธุภริตวานเมตังสมิตาปทันตา อวิชิตากิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารุเปสิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทิเปราเทจะคาเมตรุณคหาเนควาทุหิเคเต ภูมาจยันตุเทวชรธรวิสเมยคาคัมพันธนาคา
ของหมอธรรม หมอธรรม
ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทาโวเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรอยมทันตาธรรมสวนกโร
แม่นหมอธรรม แม่นออส อไม่ตีอสอ
อายมทันตาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุวันทิตวาอาจาริยังคูบาทั้งอาคัจฉาหิสัพพธรรมาปัสสิทธิเม
โอ้ฝนมืดฟ้ามัวดินเลยครับเนี่ย
สัพพะอันตรายังวีนาสันติสัพพสิทธิภวันตุเมเอหิคทังปิยังกโยทิสปาโมขังอาจาริยัง เอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนามัสสิตวา อิสีสิทธิโรกนาถังอนุตรังอิสีจะพันธนังสัตตาอหังวันทามิตังอิสีสิทธิเวสมาอาอุอธิกมุรังตริเทวานัง มหาสตาอุอุอาอะมะมะมันตาอุสาอาวามหามันตังมาอาอุโรปเจเยยังอังการาเสวราคิโนตารินิอัคคารานิชาตานิอุนาโรมาปันนาชายเต นะโมพุทธายาสัตถุโนพุทโธการพิถุนาทางโกดคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีกายภพคุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งพระเพชรฉรูการและนักศิษย์วิทยา อีกทั้งพระธรณีนางพระคงคาพระเพิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงมาประสิทธิ์พระพรชัยให้แก่ข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลายทั่วพื้นพัทภีดลพระฤาษีทั้งลอยแปดตนบันดาลดลด้วยสัพพพิษและวิทยา พระครูพาพระครูเฒ่าครูพักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์ แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์ เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดวงใจ ข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดภูมิใดภายใดจะได้เบียดเบียนบีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้งร้อยแปดตน เดชะครูบาที่ยาอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจงช่วยอวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์อมคุรุเทวะนะมามิข้าพระเจ้าขอยอกรทุรี โดยยินดีเคารพคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวันและครูยาครูตำราครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนะโมกอขอและกอกาครูอักขระขอมไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญ ครูบาที่ยานทั้งหลายนั้นอัญเชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ โอกาสะโอกาสะข้าพระเจ้าจะขอดวงแก้วดวงดีดวงปิติดวงพิเศษนำครูบาอาจารย์นำองค์สัมมาสัมพันยูโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าพร้อม ข้าพระเจ้าขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกๆองค์ทุกตนขอให้มานิยมสมพรให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดนิพพานาปัจจโยโหตุนิพพานาปัจจโยโหตุนิพพานาปัจจโยโหตุสาธุ ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้คุณครูบาอาจารย์จงมา ประคับประคองลูกหลานลูกหลานเฮ็ดอันไหนลงไปก็ขอให้สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุสาธุ อ่ะ ทุกคนเงียบให้ในเด้อสมาธิล้วนๆเด้อ เอาไฟมาจุดเทียน สมาธิล้วนๆในบัดนี้
เอาลมหายละพอดีเลย
หายแล้วสวดประตูไม่ต่างลัดไว้โลดในใจบ่ต้องอันนี้หรอก บ่ จุดยากอยู่ดอกเพราะว่าคอยคอย ตาดอกเฮ็ดเป็นครูเทียน อันนี้เทียนมงคล มา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา
มาเอาขึ้นมึงดู มาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนเนี่ย
เอาอย่างตัก
เอาเอาแนวมาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนแล้ว
เอาเนี่ยใส่เป็นเป็นอามาเอามา
เอา เอาเอาแนวมาวางมึงดูหาถาดหาอย่างหา
ถาดมาจากใบเนี่ย
หานี่มาวางเอาตัวเอาตัวตากเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนี่
ผมมาสอนเอาถาดมาจากใบนั่นแหละจานก็ได้จานยังไง เออมัน
เออนะ
ยังไงล่ะ
เอาเอามือแล้ว
เอามาพี่
เขามาเลยซอยกันซอยกันเลยเขามาซอยกันเลยเออซอยกันเอาออกเลยตัวหนึ่งก่อน
มาพี่พี่มาพี่เจ้า เออ โทษเด้อ แม่จะยังไงล่ะ
เออนั่นละยกขึ้นเลยบ่หักดอก เออนั่นละวางลง เออ
ขี่กันเนี่ย อ่อนเนาะ
อ่อนนี่อ่อนอยู่เอาจะวางลง เออเออบ่เป็นหยังดอกวางลง
ตัวนี้
เออเอาตัวนี้ไว้ต่อ
ตัวนี้ต่อ
ต่อใน
ต่อตัวนี้ต่อตัวนี้
เอาเจ้าก็ต่อเด้อ
ตัวมันต่อแล้วเนาะ เอาจะเพิ่ม ใจเย็น โทษโทษ เพิ่มเพิ่ม เมืองไทย เมืองไทยเนาะ
เทียน ตัวที่สองได้บ่ ตัวที่สองเป็นเลขหก
ออกไง
ตัวที่สองเป็นเลขหก
ลุงลุงออกไงลุง เอามือส่วนออกไง
ส่วนออกเลย เออ
เออ
เป็นหก
ค่อยๆเยอะ
เออ ถ้าว่าเป็นหกก็เป็นเก้าหันบ่ นั่นล่ะตัวที่สอง
เออ
เอาเพิ่นสิให้สามตัวบ่
เอาลองมา
จะเบิ่ง
เดี๋ยวกระสอบ
นะเดี๋ยว
หก เก้า เบิ่งเอาอีกเบิ่งไปเบิ่งมา หกกับเก้า มันจะ
บ่ได้ อืม บ่ได้ อืมได้สองตัว ได้สองตัว อืม ให้สองตัว บ่ได้ทั้งสามตัวเลย ครับให้สองตัว
สองตัวกับสองเลยเนาะ
ให้สองตัว
นะครับผม
เออเลข
ไหน แปลมาให้เนาะ
เลขตัวเดียวตัวเดียวกันเป็นหัวกลับเด้อเลขสิบหกกับสิบเก้าตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันถ้าว่าสิบหกกับสิบเก้า ครับ อืม
เก้านะครับ
ถ้าว่าหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า ครับ เพิ่นให้สองตัวซ้ำเอง
เก้า
ครับ
ได้แค่สองตัวเนอะนะครับ
<coughs> เออเจ้าแม่ก็ดี ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภสุขสุขคนเด้ออย่าตัวอย่าตมเพิ่น เฮ็ดอันไหนออกมาก็ขอให้สำเร็จผล เพิ่นสิได้มาสร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาขอให้อันนี้กุมารน้อยก็ดีโตอยู่นี่ อืมเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้สาธุ มีลูกน้อยคนหนึ่งเด้อ ใช่ถูกต้องครับแสดงว่าลูกเขาล่ะ ท้ายไหนเราล่ะเห็นบ่อยู่ในพระธาตุเขาออกว่าตีเห็นบ่เออเอา เห็นบ่ เออ
พ่อ พ่อพ่อช่วยให้นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกำลังเขียนเอาไม่กี้ไม่กี้อยู่นั่นน่ะ
โชว์เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนให้
ให้หน่อย
พ่อแล้วเขียนเลข
เขียนตัวใหญ่นะครับ
เอาตัวใหญ่เลยพ่อเอาตัวใหญ่เลย
ครับเอาลายเป้น่ะ
เอาละเป้โอ้ยมาจากไสนอกเนาะ
แล้วท่านผู้ชม
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะตัวเดียวกันเนาะ
ขอสามตัวเพิ่นให้สองตัวนะ
เออเพิ่นให้เพิ่นให้สองตัว
เอาเลยพ่อ
เออเพิ่นให้สองตัว
ตัวใด
หนึ่ง
ตามนั่นละ
หนึ่งหก
เอ้า
หัวขึ้นหัวลงสิเด้อ ครับ
กลับมาแล้วพ่อกลับแล้วพ่อ
นี่
หก
ครับ
เก้าหนึ่ง
นี่ครับมันจะเป็นจังซี่นี่เด้อเพิ่นให้มานี่
ได้สองแบบเลย
เออนี่เพิ่นให้จังซี่
หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าก็ได้
นี่ครับเออนี่
เอาเป็นเก้าหนึ่ง
เออนี่มันจะกลับกันอืมเป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้า เลขตัวเดียวกันให้กลับให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้พอสามเลยนี่เห็นบ่นี่ออกมานี่ก็อยู่ซื่อๆอยู่นี่บ่เป็นตัวเลขให้เลยนี่
มันเป็นศูนย์หมดแล้วพ่อ
อันนี้นะ
ครับ
กับว่าฮู้เพราะเพราะว่าเพิ่นออกมาให้จังซี่มันบ่เป็นตัวเลขอะสิตีเอาหยังนี่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่สิตีเป็นศูนย์ก็แล้วแต่ เออนั่นล่ะอีจะพักกันหกไปหลายมันก็หลายตัว แม่นบ่เออแต่ว่าลางคนกับปากผ้าหมานแม่นเนาะไม่ใช่ปากผ้าปากผ้าหมานนั่นนี่
หมอครับ
ครับ ครับผม
เขียนหนึ่งเก้าให้นะครับ
ใช่ครับ
เขียนหนึ่งเก้าให้นะครับเขียนนะครับ
เขียนหนึ่งเก้า
เขียนเลยหนึ่งเก้า
เขียนข้างล่างที
เขียนข้างล่างลงไป
เขียนข้างล่าง
ท่วงศูนย์บอกว่างั้น
ครับ
พ่อแล้วท่วงศูนย์เตี๋ย
หนึ่งเก้า
เพิ่นเพิ่นท่วงศูนย์
ว่าแม่นสิแม่นนี่หลีเดี๋ยวพ่อ
ครับผมก็พอเข้าใจ ถ้าถ้าเข้าใจกับตัวนี้ก็เอาเอาเอามาใส่น้ำเด้อ
เอาเอาเลยครับพ่อ
เอา
เขียนมาต่างหากนะครับ
เขียนไว้ตั้งหากนี่ นี่เอานี่เขียนไว้ตั้งหากจังสิเด้อ อันนี้กั้นไว้ให้กั้นไว้ให้
ชอบ
อ้าว
เดี๋ยวสิหาว่าเลขมั่ว
พ่อนะครับ
เลย
นี
เออ่หมูเพิ่นทวงว่ามันสิเป็นเลขศูนย์หรอวะไอ้ตัวนี้นี่เนาะแม่นบ่นี่นี่นี่เนี่ย
นะครับเอาพ่อนะครับ
แต่คราวนี้เป็นเลขศูนย์เนาะ
ครับ
เออนี่อ่านี่แหละครับ
โอ้ยมันต้องดิ่งจักหน่อยนึง
อ่าอ่าอ่าไว้ให้ครับผมอืม
ออสนะครับที่เดินทางมาทำ
อืม นี่ นี่นะครับอืม
เก้า
ครับเดี๋ยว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 ผมจะฉีกอันนี้ให้เพิ่นเขียนให้ เอออ่าอ่า อ่าอ่าเขียนจีกให้เพิ่นทุกผู้ทุกคน ครับเอาเขียนเขียนออกไปเขียนออกไป เออดวงไผดวงมันผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อถือ ครับ
เอาพ่อโชว์อีกรอบนึงนะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้
โอเคเอาเขียนก่อน
เขียนให้เขียนให้ อันนี้ เดี๋ยวสิหาหมองติดต่อบ่ได้เออ
มันมันออกโทรศัพท์มันยาก
เขียนแล้วเบิ่งนะพ่อ
บ่อยากออก มันบ่แม่นสิออกโทรศัพท์
โอ้นี่เรา
เป็นขยันได้เนาะ
บ่ต้องห่วง
ครับ
เพราะเป็นคนบ้านนี่ เอฟ ซี เพิ่นหลายอยู่
พี่น้องบ้านนี้ก็ถามหาแต่เบอร์โทรผมหลาย
เอา
ก็
ตัวเลยพ่อ
จำไว้เนอะผู้ไหนกับมือแต่เป็นน้ำหาแต่เบอร์โทรถามหาน้ำกันอยู่ไอ้คนบ่ไปแบบนี้ว่าอยู่บ้านบ่ผ่านว่านี่ครับเบอร์โทรนี่ ถามหาเนี่ยเออ
นะครับ หมอธรรมออส
ก่อนสิไปหาผมให้โทรหาก่อนเด้อ
เจ็ดแปด
เกิดข้าบ่อยู่เกิดข้าเขาพาออกนอกบ้าน เออ นี่ละ เออจ้านั่นเขียนให้เพิ่นน้ำแน่อืมครับอันนี้เด้อ
พอนิ่งๆครับนิ่งๆ
ครับ ขอให้ เอฟ ซี โชคหมานสุผู้สุคนเด้อ งวดนี้งวดแรกเด้อนี่
สาธุเด้
ครับ
อพ่อเอ้ยให้ลูกให้หลานได้มีโชคนำ
อืมพอได้มาเฮ็ดอิหยังอิหยังซอยเพิ่นแหน่ทางวัดทางว่าก็ดี อืมได้มาช่วยทางวัด อืม
นะครับ
เด้อบาดนี่
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับกับ
ฝ่ายปลุกเสกไว้ตลอด
เรือโบราณนะครับสองพัน
ครับ
ปีนะครับวันนี้ก็ได้ทำพิธีเป็นอันว่า เสร็จสิ้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะสกัสวะสุลาวตังเวสวรรณสกาทาวตังสเพเทวาปีศาเกวะ
งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชม
กาลวะกัตโยปีจักคาลตังทิสวาสพยกาลปลายันติ
นะครับทุกๆท่านไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
อายาย